สวัสดีครับพบกับโนมาดีม Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Summoner War ใน part อะไรนะ5ใช่5นะฮะ หรือเปล่า โอเค โอเค อย่างแรก รับ gift box และรับหัวใจปุ๊บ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 รัวรัวรัว ดูซิหัวใจมีเท่าไหร่ละ อาจจะ summon ได้ ยังไม่ได้ อีกแค่10เหลือไว้ทำมะเขืออะไรเนี่ย โอเค อย่างแรกนะครับ คลิปที่แล้วนะฮะ ก็ผมอัดไปแล้วนะ ที่จริงอัดไปแล้ว แล้ว fail ภาพค้าง มีแต่เสียง แล้วก็อย่างแรกเลยที่ทำไปเขาก่อน นี่ครับ ไอ้นี่ ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Awaken ผมก็ Awaken ไปแล้วตัวนี้สุดยอดเลย นะ ก็ได้เห็น ความไอ้ตัวนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวจะให้ดู คราวที่แล้ว ที่ผมได้ทำไว้ นี่ฮะเนี่ยผมก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ย ผ่านไปตัวหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง เอ้ยไม่อีกรอบหนึ่งสิตัวต่อไปเราจะเล่นตัวต่อไป โอเค มา เริ่มเล่น โอเค โอ้ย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  ได้ตั้งตัวหนึ่งอ่ะ สุดยอดเลยอะ Awaken อ่ะ ได้ตั้งตัวหนึ่ง แต่ fail อ่ะ สุดยอดไปเลย วิดีโอไม่น่า fail เลย จะได้เห็นตอนที่มัน Awaken นึกแล้วว่ามันต้อง fail นะฮะ โอเค จัดการต่อไปเรื่อยๆ นี่มันดีขึ้นจริงไหมเนี่ย Awaken มาเนี่ย เดี๋ยว ในตัวนี้มันจะเก่งกว่าเนี่ย ไอ้จัดการในนี่อย่างเดียวดิ ไว้ข้างๆมัน ไม่เกี่ยวอะไร เอาอีก โจมตีอีก โอเค มา มันก็สุดยอดขึ้นนะ skill ดีขึ้น ที่ Awaken มา ลืมดูชื่ออีกละ โอเค ไป กระตุก โอเค เนี่ยปุ๊บ ไม่พอใจ ไม่พอใจ จัดการตัวกลางอย่างเดียว เลื่อนรถอย่างรวดเร็ว <coughs> ชนะแล้ว โอ้ย เป็นลมแดด ซูด ได้อะไรนี่แป๊บนึงคิดก่อน เก็บ ไว้ดีกว่าแล้วก็ได้อีก5อันนี้เราก็ ดูสิ ได้อะไรมานะอ๋อ เฉียงตัวอะไรยังไม่มีมั่ง อันนี้โอเคใส่ให้มันหน่อย เรียบร้อย ไป ตอนนี้เราก็จะไปแกล้งคน ที่ arena โอเค refresh ไปครับผมก็ refresh โอ้มีแต่คนเทพๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โห สู้ไม่ไหวแน่นอน โอ้ย ปวดหัวเลย refresh ดีกว่าอ้าว refresh โอ้ ต้องหาคนสู้แล้วล่ะโอ้ยไม่สู้แล้ว ว้าย ไม่สู้แล้ว <laughs> เห็นคนเก่งไม่สู้ เดี๋ยว ดูนี่ก่อน มีอะไรที่เอ๊ะ ตัวอะไรที่จะเคนแล้วใกล้ๆไว้เคน อันนี้อีกไกลเลย อันนี้ไว้เคนแล้ว ไม่มีอันไหนใกล้เลย ไม่มี โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเมืองของซุสนะครับ โอเคผมก็ได้กิลแล้วด้วย เฮ้ยนี่ไงเฟลิส วิสิต โอเค นี่นะฮะ โอ้ซุสใกล้ level up แล้วสุดยอด ผมก็ตามมาติดๆ กลับบ้านดีกว่า โอ้ย คลิปนี้อย่างสั้นอ่ะ ก็มันไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆนะฮะ โอเคสำหรับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่เพราะเหตุผลอะไรหรอกขี้เกียจเดี๋ยววิดีโอมัน fail อีกแล้วต้องมานั่ง cast ใหม่ มันขี้เกียจนะฮะ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับถ้าคราวหน้าไม่ fail เดี๋ยวผมจะเอาแบบนานๆเลยเอาให้15นาทีเป๊ะเลย เกิน15เกิน15นาทีนิดนึงก็ได้โอเคสวัสดีครับ